จะเริ่มเทศนาสินะเริ่ม อารัมภกถาบนธรรมาสน์แล้วเอาว่างไว้นั่นจะมายุ่งเวลาจะเทศมาสายภาษาไม่เจียจะมาขวางโลกเขาไป
ขอกราบ
มาขวางทำไมคนทั้งศาลาเขาไม่เห็นมีใครมาขวางท่านตรงนี้เอาวิเศษวิโสมาจากไหนมาขวางโลกเนี่ยไปหนีลงไปเดี๋ยวนี้จะมาขวาง
ผมจะขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงตาคงธาตุขันธ์ตลอดหนึ่งกัปนี้ครับ เพื่อประโยชน์แก่ทางโลกด้วยครับ ขอหลวงตาเมตตาด้วยครับ
วางไว้เลยวางไว้เลยครับ วางไว้เลย
อย่ามาขวางโลกบอกแล้วนะ คำนี้เป็นมงคลแล้วคำนี้ไม่เป็นมงคลจึงค้านกันเข้าใจไหมไปออกไปเดี๋ยวนี้อย่ามายุ่ง
ขอหลวงตารับด้วยครับ
นี่ นู่นมันเป็นยังไงพระองค์นี่นะมันมาขวางโลกหาอะไร เขาเป็นมหามงคลทั่ว ทลานี่มันมา ขวางโลกหาอะไรบอกแล้วมันยังดื้อด้านนี่แหละตอบกันรับกันอย่างนี้เป็นยังไงฟังที่นะกับความดื้อด้านของคน มันเป็นอะไรพระองค์นี้มาจากวัดไหนนี่ฟังเสียงครูอาจารย์มานี่มาหาครูอาจารย์เพื่อจะฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ทำไมไม่ฟัง พิจารณาสิ อยู่ตั้งกับตั้งกันใครอยากอยากอยู่ได้ตายได้ด้วยกันทั้งนั้นมาหาประโยชน์อะไร ซึ่งเวลานี้ไม่ต้องการอายุตั้งกับตั้งกันต้องการให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นนะนะ ที่มาวันนี้ <coughs> ก็มีท่านเจ้าคุณใหญ่รองสมเด็จท่านอุตส่าห์พยายามมา มาเพื่อความเป็นมหามงคลจากการได้ยินได้ฟังด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีและความเคารพนับถือกันนี่เป็นมหามงคลต่างหากอันถือดอกไม้ธูปเทียนมานี่มันให้เขาอยู่อายุตั้งกับตั้งกันมันขี้หมาเลยมาอวดทำไมใครอยู่ในตั้งกับตั้งกันในนี้มีไหม มาหาอวดโลกขวางโลกหาทำไมขวางธรรมทำไมนี่คำพูดขวางธรรมเข้าใจไหม